คาดการณ์ในการใช้น้ำไว้อยู่แล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าปีหนึ่งอ่ะ อย่างกรณีของเขื่อนแม่กวงเนี่ย วันหนึ่งอ่ะใช้ประมาณ 50,000 ลูกบาศก์เมตร เนี่ยครับ
เพื่อผลิตน้ำประปาป่ะ
ถูกต้องครับเนี่ยฮะ ก็จะคาดการณ์ได้เลยครับบอกว่า ในปีหนึ่งเราก็สามารถจัดสรรให้เขาเลยไว้ 6 ล้านแน่ๆนะครับ ก็คือและก็เผื่อ เรื่อง สนับสนุนในการในบางทีก็ อาจจะไปเสริมในส่วนที่ไม่สามารถสูบได้อีก เขื่อนที่มี โมบาย แพนของอย่างประปาที่มาอยู่ในเขื่อนขนาดใหญ่เนี่ย จะมีความมั่นคงเรื่องการประปามากครับ ก็สามารถจะสูบไปใช้ได้เลยนะครับ
ท่านครับเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งการขอความร่วมมือเกษตรกรในการงดปลูกพืช ฤดูแล้งยังไงบ้างครับ หรืองดใช้ พื้นที่เกษตรยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับสิ่งที่เตรียมการไว้ก็คือ เราจะต้อง เชิญประชุมนะครับ เพื่อให้ ผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดเนี่ยรับทราบปัญหาซะก่อนครับ แล้วค่อยกำหนดเป้าหมายว่า พื้นที่ใดไม่สามารถปลูกได้